หอระฆังวัด
โอ้ย ละแฟนจ้าแฟน แสนดีใจมากล้นแฟนล้นอ่างในสนาม สาวงามงามสวยสวยอยู่สุดทางก็เชียร์อาย และแฟนทั้งหลายก็มาหก หลายทานเอ้ยมาถามข่าวหอบของฝากมามากล้นเอามาตอน แน่นสู่อัน สายแน่นผ่านเนื้อโอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยละนา
ทหารผู้ใกล้ชิด
จนแล้ววันนี้ก็นำข่าว
โอ้กะสิซิดคักโพด
ก็ที่ใกล้ชิดพูดหรอกเธอ
เออ
เอา
ขาดความอบอุ่นทีเดียวนี่
ให้เกียรติแย่งหน่อย
ฮะ
ให้เกียรติแย่งหน่อย
โอ้
เอียงหรือเอียง
ทหารเลีย
ตำแหน่งนั่นนี่
ตำได้ยัง
ตำแหน่งพันตำรวจจัตวา
โอ้ย
เขามีหอตีตลอดเลย จุลมณีก็นำข่าว มีมเหสีอาคีเป็นเมียอายอยู่ด้วยกันสืบสร้างหลายปีใดดอกผ่านมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอาคีน้องเป็นเมียแพงของพี่จุฬามณีไอหอนในใจเจ้าเรื่องไหนเนาะพี่คะเสด็จพี่
บ่ฮอดได้จังไดน้องลาเบิ่งได้เพียงอีหาเบิร์ด <laughs> ศูนย์มา
มันเป็นทหารเหรอเด้
เอาเป็นทหารบ่
เป็นอันนี้
เสด็จพี่ต้องเอินไม่ไหมคะ
ขอทำความเข้าใจหน่อยอ้าวทำไมถึงเงียบเหงาทำไมถึงไม่ตีกันเลยล่ะ
โอ้ย
ตียังไงเนี่ย
โอ้
บ้านนี้มันเป็นบ้านของบ้านวัฒนธรรม
เจ้ามาฟังรับสิ
เออ
คือว่ามันอยากจะกระสีซื้อบ่เนาะ
โอ้ยบอ มีแต่ อันนี้คือทหารเรือ
ทหารเรือ
เป็นทหารเรือผมกับทหารด้วยกัน
ทหารอย่าง
ผมเป็นทหารอยู่วงไฮโล
ย้อนมาจากสีลา ตอนที่เป็นประภาป้ากลับมา
โอ้ยใจสิว่ายตาย มาแต่ละบาทตกใจเบิด ยืนอยู่ซื่อๆเนี่ยเห็นมากระได
ปล่อยมาถอดยาบามันเบิด
สเป
โรงพยาบาลบามันเบิด
เออ
สิมาอย่างกับทหารอยู่นี่
จังสี่ดอก
จังไหนพี่คะเสด็จพี่
ตอนที่พี่เป็นประภาสปากามานะพี่ได้ไปพ่อกองท่องตัวหนึ่งตัวงามงามเสนอน้องลา
เอามาฝากน้องมาพี่คะ
อีกับว่าเสียงมากปากล่ะแต่ว่าย้อนที่เบิร์คนเดียวเนี่ยล่ะกวางท่องตัวนั้นแล่นหนีเข้าไปอยู่ในเบื้องล่างคน
เอาย้อนอีเวอร์นี่นะเล่นนี้เขาไปอยู่ในเมืองล่าง
ก็ยังว่า
แหมอีเวอร์ไปให้จังไหนล่ะอีเวอร์
อีเบิร์ก็นับไปนับไปเนี่ยพ่อแต่มันบ่พ่อกวางทองที่
พ่อยัง
มันด้วยพ่อกองด้วยบางอย่างอยู่ทั้งโคตร
อุ้ยแสดงว่ามันเขาไปอยู่ในกองแท้แน่นอนเลย
พี่ก็คิดเช่นนั้นตัดสินใจให้เบิกผ้ากองขาดเพิงเลย
ไหนพี่คะ
อุ้ย มันก็เป็นกวางอยู่ข้างใน
พี่อย่างเสด็จพี่
มันคือของสวยๆงามๆพี่แรกมาฝากมาตอนสนอง
อุ้ยแก้วแหวนเงินทองแท้แน่นอนเลย
เอซี
เอามาพี่คะเสด็จพี่
เอซี มอนจะรู้สึกตื่นเต้นแค่นี้สิไม่เกิดปัญหา
โอ้ยตื่นเต้นเหมือนกัน
สงสัยในห้องแบบผ่านมาหลายหมื่นอ่ะเขาจะนำของสวยๆมาฝากเอซีแน่นอนไหมคะของพิเศษจากมาผลไม้พิเศษแน่นอนไหมคะเอซี
ผลไม้พิเศษของพี่ลูก
แม่นะคะ
มันมีอยู่ติดคือว่าใครที่เชื่อ
อยู่ป่าที่นี่เลยไหมคะ
พระมเหสีเพคะแม่นุ่มเจ้าค่ะ
มาจังไหนน้องฝ่าย
ถ้าบอกเรื่องของพิเศษน่ะหม่อมฉันนี่ถนัดยิ่งเพคะ
แสดงว่า
แสดงว่ามีความรู้ เดี๋ยวหม่อมฉันจะเหลาให้ฟังเพคะเรา
เล่า
ชอบเหลาไง
แม่นมจะไหนขึ้นมาแข่งดีแต่ว่า
โอ้ยอย่ามาถ่วงเขาเลยหนูลงเข้าทั้งท่วงตาแม่ ของพิเศษชนิดนั้นนะเพคะ มันมีชื่อว่าตุ๊กตาวิเศษเพคะ ตุ๊กตาวิเศษแม่เหรอเพคะมันจะได้หลักลักษณะของมันหนอเพคะ สิเป็นเทนเยี่ยว
เงากระดอกกระเดีย
มันยาวหอดใส่ล่ะ หัวโปโปพร้อมเพคะ เฮ้ย แทนจังสี่ยาวๆแล้วก็ว่าโปโปหัวโปโปเพคะ
บอก
เฮ้ยมันคืออันนี้บ่อันใดเพคะ ว้าย เฮ้ย เหมือนเป๊ะเลย
เช้าเนี่ย
โอ้ย
เป็นยังเว้ย
คนกำลังหัวในอารมณ์เนี่ย เออ เวลาเขาหยอกมันนะเพคะ ไม่หยอกอีกพ่อบอก ตุ๊กตาชนิดนี้นะ จังไดล่ะ มันจะมีตาอยู่บนหัวมันเพคะ
เออ
ตาเดียว ตาเดียว เอามันคือมีตาเดียว มันเป็นสิ่งพิเศษเพคะ โอตี มันเป็นสิ่งพิเศษ เวลาเขาหยอกมันนะเพคะเขาต้องกำโคนมันแน่นๆกำโคนแน่นๆกำโคนมัน
กำยังก่อนกำยังก่อน อ๋อ
เสด็จพี่
เออ
เช็ดที่ยังอยู่ไหมคะ
หูบ่ดี
หูแวงเลยเพคะ พูดขึ้น พูดขึ้น ตุ๊กตาใส่หมวก ใส่หมวก พูดลง พูดลง ตุ๊กตาถอดหมวก ถอดหมวก เขาหยอกแบบมีความสุขเขาต้องพูดเร็วๆเพคะตุ๊กตาใส่หมวก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เวอร์อะไรเนาะ
อีว่า
โอ้ย
เป็นอีหยังเมื่อกี้นี่เป็นอีหยัง
ม่อมฉันเคยเห็นอีเฉินหลงมันเห็นอยู่เจ้าค่ะ
โอ้
เฮ้ย ว่าแม่นมึงคิดพ่อพิธีลงหน้าด่านท้องแต่อีเบิร์ด
ม่อมฉันไปเข้าห้องน้ำรุ่นมันมืนฉีกกระเทิมอย่างมันตาย
เอาละ มันบ่เป็นตุ๊กตาใส่หมวกถอดหมวกดอก
อีหยังเสด็จพี่
สิ่งนั้นก็คือปทุมมาดอกลา
ปทุมมาบอก
แมน
ว่าอีหยังอีปทุมมาคืออะไร
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระมาเสหีพระเจ้าค่ะ
โอ้
เฮ
ไม่
สีเฮสี
อายคน
พระมเหสีเสียพระเจ้าค่ะ
เฮสีเฮสี
สดสวยงดงามสมพระเกียรติซะเหลือเกินนะแม่เอ้ยแต่งโตขึ้นแล้วมอมฉันเบิ่งกันละคือ
คืออะไร
หอละข้าง
คือมองใดเดี๋ยวเนี่ย
เหลี่ยมยาบยาบอยู่หันแม่ อุ้ยมีหอดประตูโค้งหน่อย
ธรรมดาแล้วเนาะแต่งให้สมยศเนาะ
มันบอแมนน่ะตุ๊กตาตุ๊กตีดอก
อีหยัง มันเป็นอย่างสัตว์
อาทิตย์จะบอกมาบ้านเราเพิ่นชาวาว
โอ้
พระมเหสี เดี๋ยวทหารเอกพวกนี้สิพลีชีพนำผ้าสีสวยๆงามๆมาให้พระมเหสีได้ทอดพระเนตร
ไป
เดี๋ยวหม่อมฉันสินำผ้า ปทุมมามาเข่า เชิญทูลประทุมมา เป่าเข่าเสด็จพระองค์ณบัตตลนีเพคะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ความสุขที่แม่เจ้าน้องหลา ปทุมมา
เพคะ
เป็นจังไดแน่นอนเดินทางมาเมื่อได้บ่ฮะ
ปทุมมาสุขสบายดีเพคะเสด็จพี่บ่เมื่อยเพคะ
ดีแล้วล่ะพี่มีความจริงอย่างหนึ่งสิบอกกับเจ้าสนอ
เรื่องอันใดเพคะ
นี่คืออาคี ซึ่งเป็นมเหสีของพี่เองน้องหลา
ฮะเสด็จพี่มีเมียแล้ว
อาคีจ๋า
เป็นไปได้จังไหนล่ะเสด็จพี่
มีเมีย เขากับโบติ
ส่วนนี้คือปทุมมาของสวยๆงามๆที่เอามาฝากมาตอนน้องเนี่ย
โอ้ย นึกว่าแก้วแหวนเงินทองสนอง
อย่างงาม
ผู้ยิ่งน่ะเอามาอย่างพี่ครับผู้ยิ่งน่ะบ่อยากได้เลยผู้ยิ่งน่ะนะเต็มเวียงเต็มว่างไปแล้วเนี่ย
โอ้ พี่ตั้งใจว่า <laughs> เสี่ยวว่าเป็นมเหสีของพี่เองคนหนึ่งสะดอก
ฮะตายแล้วเป็นน้องมเหสี
แม่น
เอาเสด็จพี่เข้ามาแบบนี้พี่คะ และพอได้ฟังคำชายเว่า พวกของนาง มาบอกต่อ สิมีเมียมาอยู่ใกล้เทียมข้างผู้สองละมาขัดใจน้องอยากหอบไล่นี้ไกลๆเออ แล้วพาไปเอาสวงให้อีนางในนอนกุ้มให้อีนางเออ ได้นอนกุ้ม เออ แม่นก
เอสีไปคะ
แม่นกซอยแล้วเนี่ยแม่นก
เอสีไปคะน้องเฮ็ดแบบนี้ก็นึกถึงจิตใจเอสีไปเกิด
แม่ละแม่นกแม่นกเสียแล้วเฮ็ดจังไหนแม่นก
ยอมบ่ได้เด็ดขาดไปการเอสี
นั่นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้นะเอสีต้องเอาน้ำพึ่งไปได้น้ำใส่ไปนองแล้วไปคะ
คงใจไปก่อนนะเอาน้ำใส่ไปนอก
น้องยอมไปก่อนดีใจไปก่อนก็หาทางแก่ที่หลัง
อาคีเอ้ย อาคี
พี่คะเสด็จพี่
เอ้ย ปรึกษาอย่างก็ต้องปีมาโดดนะ
โอ้ยเสด็จพี่พี่คะปรึกษากันว่าดีอกดีใจพี่คะ
แฟนเราไปคะ
ที่เสด็จพี่น่ะสิได้มีเมียใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนสนอกพี่คะ
โอ้ย
ลืมพิตีนะพระองค์สนองไปคะ
นี่หมายความว่า น้องบ่คัดของมันบ่นล่ะฮะ
โอ้ยบ่ขาดของพี่คะเสด็จพี่น้องใจดีดีพี่คะ
ดีแล้วล่ะ
เสด็จพี่ยังเอาไว้อยู่บ่พี่คะ
โอ้ยคันว่าเรื่องนี้อีกจักสิบจักเศร้าพี่กะว่าอยู่ดิ
โอ้ ย มา เอาละ อุ้ย
โอ้
เยี่ยม
โอ้ my god
Yes
พระมเหสีลังควายห่างจังสัน
ไปหยังเมื่อ
เพิ่มละข้างหูเลย
หีสิเดียว
โอ้ย เวอร์ สูงสองคนมาคือแท้
เพื่ออย่าง
คือหยังโอ้
ผู้หนึ่งคือให้ยินหน้าผู้หนึ่งคือแมวเป่านี่
โอ้ยพระองค์ก็จะเป็น เข้าใจเปรียบเทียบเนาะ
นั่นผัวเมียกันนี่นั่นผัวเมียกันต้องใจคือกันแม่น
เอาพวกก็ไม่อยากบอก
ผัวกับเมีย
แล้ว
โอ้
ปล่อยเป็นเมียมันเป็นผัว
อยากเห็นลูกออกมาดิเนาะ
เสือดาว
เอาละ เสนามาทางไหนเอ้ย
ห้า
ครับผม
โอ้ย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
1 2 3 4
โอ้ ย
โอ้ย
คนละดับ
เจ้าของเป็นผู้บอกเขานะ มันจะเป็นมุ่งมันมามุ่งของเนาะ
เขานี่สิเขาแต่งตั้งอัคคีขึ้นเป็นมเหสีเอก ส่วนอปทุมมาคนสวยนี่ให้เกิดเป็นมเหสีรอง ให้พวกเจ้าทุกคนปฏิบัติรับใส่ปทุมมาเป็นอย่างดีเข้าใจบ่น้องเปีย
รับรายการไปค่ะพระองค์
รับรายการไหมคะ เสด็จพี่
จ้า
เดี๋ยวน้องปทุมมาน้องอาคีดูแลเองเด้อพี่คะย่ามเสด็จพี่บ่อยู่เนี่ยเสด็จพี่ไว้ใจหม่อมฉันได้เลยพี่คะ1,000,000%พี่คะเสด็จพี่
โอ้ยว่าจังนี้ก็ชื่นอกชื่นใจเสียเหลือเกิน
ถ้าจังสั้นก็ขอเทิดชูนพระมหาหีขึ้นสู่บัลลังก์
โอ้ ย
โอ้ย มาหาจังไหนเลยนี่แม่ขันบาทแล้วมันขยางงามตัว
พระมเหสี
พระองค์เอ๋ย
ว่าจังได้เบอร์
ชุดพระมเหสีองค์ใหม่สมาคือไอศติมหวานเย็นรสชาตินมแท้ สมพระเกียรติและพระศักดิ์ศรีของพระองค์
พระเกียรติพระเกียรติ
ว่าไทยแบบดัดจริต สมเป็นทหารเอกแท้ มอมฉันมาพระองค์นั้นมีพระมเหสีฝ่ายซ้ายและก็ฝ่ายขวา
เออ
แต่ว่าพระองค์น่ะไม่รู้ว่าจะตายวันตายพุ่ง
อ้าว
โอ้ย
จะได้มาหาสาหาแซงกันคนมันนี่ตายอยู่นี่
เอาจะมาเถียงเขาที่ล่ะเจ้าของบ่มีลูกว่าจะสืบนอนแท้แนวจากคนแหม่เว้ยเว้ยเว้ย
โอ๊ย ไอ้เบ้าเรื่องลูกมันจะมีได้จังไหนล่ะอามา แต่ละมือแต่ละเว้นนี่พาแต่เสด็จพี่ออกนอกเวียงนอกวัง เบิ่งแน่แต่ละมือแต่ละเว้นประกลับมาจากเถื่อเถื่อสองเถื่อยังบ่ได้ เป็นจังไหนบ้านี่ลูกกับบ่มีพาแต่เสด็จพี่ไปหาแลนมาอยู่หุ่นละ
โอ้ย ชมนกชมไม้
โอ้ชมนกชมใหม่ไหมคะเสด็จพี่
เอาละ
ก็
คันสันให้พวกเจ้าสองคนนี่เฝ้าเตรียมสิ่งเตรียมของบ่อื่นเศร้าเด้อพี่สิว่าเห็นพิธีสุขขอบุญจากองค์อินได้อน้องลา
เอาเมียเจ้าของไปอย่างจังเสียวไปให้พวกองค์อินซึ่ง
เอาอีกเบิ้ลไปเบิ้ล ตายบ่ ลบลงไปอีก
มาสัวแถวมันจะไปเฮ็ดพิธีขอลูกจากองค์อิน
ว่าคือสิงโตถึงน้ำหอดนี่หาเอ้ย ทางพี่
ทั้งนี้
ซักปานนั่นน่ะก็ยังห่วงสวยห่วงงามอยู่เนาะนี่ก็ได้
โอ้ยเป็นมอมฉันกับว่าเข้าใจเนาะ อาจารย์สันมอมฉันกะ ลนตุกพระเจ้าค่ะ
อย่าง
นี่อย่าง
ตกลง
โอ้
ก็ไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะจะผู้ใดสิมีปัญญามาอีกเซิร์ฟในขนาดนั้น
โอ้ยอดีตอะไรเนาะ โอ้ย
นี่ เสด็จพี่
ฮะ
เอาสิดีกว่าแม่น้องมาเรา
เพคะ
ไปเตรียมสิ่งเตรียมของขอลูกก่อนท่านผู้ใดขอก่อนน่ะผู้นั้นน่ะต้องในลูกก่อนแท้แน่นอนเลย
ถูกต้องแล้วเพคะมเหสีแม่แล้วเพคะ
เป็นบอกแม่น้อง น้ำเสียสิอยู่โดนไหล มันใสอิสุสีสุพู แม่น้อง ก็เห็นสีลงเคยแม่น้อง
มันหลายสมโพธิเด้
ชมพู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ผู้ใดไหมคะ เนี่ยนั่งอยู่นี่ว่าเห็นติเบิ้งอยู่เนี่ย
ชมพู่ดำนี่บ่
สิตาเบิ้งอยู่เนี่ยเฮ้ย
ชมพู่ดำนี่บ่
ชมพู่นี่แม่
ชมพู่ดำนี่ละ
ฟังเสด็จพี่
จ้าจ้าจ้า
เสด็จพี่น่ะอย่าลืมเด้
เรื่องอย่าง
เป้าเขาไปปราบปรามเด้
เอาครับ
ขอคิวแรกเด้อ
จ้า
เออ
เอ๊ะ
เขาก่อนเด้อล่ะ
เหสี มาเหสี
หยัง
ปากปามนี่ไม่หยังเอา
ฉี่กัน
อย่าบอกสั้นพี่น้องก็สิได้ยินนะ เตามึงจะตีกลองจังหวะคือพ่อนหับเลย
ยังละบาด
กูก็รู้จักวะ
ไปสนองลาป่ะมาเหนื่อยๆเดี๋ยวพี่สิพาเขาไปปั๊มปั๊มกันเลย
โอ๊ย ก็ได้
ยังไม่
ถ้าจังสั้นก็ขอเติ้ลชุนพระองค์เสด็จสมณคตพร้อมมอบฉัน
โอ้ย